หม้อหนึ่งใบใส่แกงอร่อยแครอทน้อยน้อยสองหัวเติมไป แถมอีกนิด หัวหอมใหญ่สามหัวถูกใจชอบไหมละเธอ ลูกชิ้น4 1 2 3 4เห็ดอีก5 1 2 3 4 5พริก6เม็ดโอ้ยเผ็ดนะหนูจ้าเติมปูมา7ตัวครบครัน ปลาหมึก8พร้อมหนวดยาวยาวปลากระพง9ตัวใหญ่ๆปรุงเสร็จแล้ว10 นิ้วยกไป นี่คือแกง10รสอร่อยจัง สูตรนี้ไม่รับประกันนะครับว่าจะอร่อย แต่อาจจะท้องเสียได้นะครับ